ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พามาเข้าครัวอีกแล้วนะครับสำหรับต้อมชาแนลนะครับผมที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นน้ำพริกเผากุ้งนะครับซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นน้ำพริกนรกแมงดานะครับผมแล้วก็ปลาทูแม่กลองทอดอร่อยๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำวิธีการต้มผักนะครับผมแล้วก็วิธีการต้มไข่นะครับผมทำยังไงถึงน่าทานและน่าอร่อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับสีสันสวยงามเลยนะครับผมอ่าก็มีผักหลายอย่างนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับอ่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ เรียกว่าอ่าทำให้ทานข้าวอย่างอร่อยนะครับผมและก็ทานข้าวได้เยอะนะครับผมเป็นเมนูสุขภาพด้วยนะครับนี่ครับอืมไข่ต้มยางมะตูมนะครับเป็นไข่เป็ดนะครับผมอ่าแล้วก็มีอ่าผักสดผักต้มนะครับต้มอย่างไรให้อร่อยน่าทานแบบนี้นะครับผมอ่านะครับน้ำพริกนรกเจ้านี้ก็เรียกว่า สุดยอดเลยนะครับแนะนำวิธีการต้มผักนะครับผมแล้วก็แนะนำร้านน้ำพริกอร่อยๆแล้วก็การทอดปลาทูแม่กลองให้น่าทานนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือร้านอร่อยย่านมีนบุรีนะครับอ่าอยู่ใต้ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจะเป็นผู้ชายนะครับอ่ายืนขายอยู่เป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับแล้วก็มีน้ำพริกเรียงรายอยู่ครับขายช่วงช่วงเย็นนะครับผมที่ตลาดมีนบุรีนะครับหรือว่าหน้าตลาดจตุจักรสองนะครับผม ช่วงเย็นๆก็ขายทุกวันนะครับมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับประชาสัมพันธ์เลยนะครับผม ส่วนบริเวณรอบๆก็จะมี ขายอาหารต่างต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็น แมลงหลายๆอย่างทอดนะครับแล้วก็ปลาหมึกย่างนะครับผมนี่ครับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับมาเดินเที่ยวกันได้นะครับสำหรับตลาดมีนบุรีตอนเย็นนะครับผม อ่ามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับก็จะมี มะเขือเทศราชินีนะครับผม ครับแล้วก็มะเขือลูกเล็กนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่ามะเขือสามสีนะครับวันนี้ก็ได้มาแค่สีเดียวนะครับผมสีม่วงนะครับแล้วก็มีพริกแดงพริกสวนนะครับเป็นเอ่อเรียกว่าพริกเพิ่มความเผ็ดนะครับผมแล้วก็มีมะเขือเปราะนะครับลูกใหญ่แล้วก็แครอทแล้วก็เอ่อ หน่อไม้ต้มนะครับนี่ครับ อ่ามะเขือเปราะแตงกวานะครับผมอ่า ข้าวโพดอ่อนนะครับและนี่ก็เป็นปลาทูแม่กลองนะครับผมหน้างอคอหักครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับผมใช้ห้าฟองพอนะครับแล้วก็มะเขือเทศราชินีนะครับเลือกใหม่ๆสดๆมานะครับ อ่านี่ครับอ่าทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสักครู่จะทำอย่างไรต่อนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการต้มไข่ก่อนนะครับผมอ่าตั้งน้ำในหม้อนะครับผมแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับอ่าพอน้ำเริ่มร้อนนะครับเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับผมพอน้ำมีความร้อนเราก็ค่อยๆเอาทัพพีนะครับ คนๆนะครับไข่แดงเขาจะได้อยู่ตรงกลางนะครับผมเหตุที่ผมเลือกไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดจะมันอร่อยนะครับผมอ่าเมื่อได้ที่แล้วนะครับไข่เป็ดก็ต้มประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับก็จะเป็นยางมะตูมนะครับเอาพอต้มเสร็จก็รีบเอาขึ้นมานะครับพอถึงหกนาทีก็เอาขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยนะครับผมแช่น้ำเย็นสัก สิบนาทีนะครับแล้วก็ค่อยปอกนะครับผม อ่าส่วนผักก็ต้มประมาณสักสิบนาทีให้พอเขานิ่มนะครับใช้ไฟกลางนะครับผม อ่าทุกอย่างเอาลงมาลวกต้มหมดเลยนะครับผม อ่าบางอย่างก็จะเป็นทานแบบสด สดสดนะครับส่วนไข่เป็ดนะครับต้มประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับด้วยไฟอ่อนครับวิธีเดียวกันนะครับพอถึงห้านาทีแล้วก็รีบตักขึ้นแล้วก็แช่ในน้ำเย็นครับก็จะเป็นยางมะตูมนะครับเพื่อนๆครับ อ่าส่วนผักสดก็ทำประมาณเดียวกันนะครับพอเขาเริ่มนิ่มนะครับรีบเอาตักขึ้นแล้วก็ แช่ในน้ำเย็นๆนะครับมีน้ำแข็งด้วยนะครับเขาจะได้ดูสีสดนะครับ อ่านะครับสดแล้วก็น่าทานนะครับผม อ่ามาทอดปลาทูกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปพอน้ำมันร้อนนะครับใช้ไฟปานกลางครับเอาปลาทูลงไปทอดนะครับผม อ่าปล่อยปลาทูทิ้งไว้นะครับไม่ต้องไปกลับมานะครับเดี๋ยวจะติดกระทะนะครับเพื่อนๆครับ อ่าพอได้พักได้สักพักหนึ่งนะครับค่อยกลับมานะครับ เขาจะไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อ่านะครับประมาณสักห้านาทีนะครับ ทอดด้วยไฟอ่อนนะครับปานกลางถึงปานกลางนะครับแล้วห้านาทีแล้วค่อยพลิกด้านนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เราจะทอดให้เหลืองกรอบนะครับผมอ่านะครับ จะทานกับน้ำพริกนะครับผม เมื่อสักครู่ก็แนะนำแล้วนะครับน้ำพริกร้านอร่อยนะครับใครที่อยู่ใกล้มีนบุรีก็ช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงเย็นไปแล้วก็ไปนะครับอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเพื่อนๆครับ อ่าแม่พ่อค้าก็นิสัยดีนะครับนี่ครับอ่าได้มาครึ่งโลนะครับสำหรับน้ำพริกเผากุ้งนะครับครึ่งโลก็หนึ่งร้อยบาทครับถูกด้วยนะครับแล้วรสชาติเขาดีมาก ดีมากและอร่อยนะครับผมส่วนซ้ายมือนะครับก็จะเป็นน้ำพริกนรกแมงดานะครับผมอ่ารสชาติเผ็ดปานกลางนะครับผมมีทั้งเผ็ดมากเผ็ดกลางครับไปเลือกอะไรเอาได้เลยนะครับมีน้ำพริกหลายอย่างนะครับผมนี่ครับเมื่อจัดจานเสร็จก็เอามารวมกันเลยนะครับ อ่านะครับไข่ต้มนะครับอ่านี่ครับยางมะตูมสวยๆนะครับแล้วก็ ปลาแม่กลองนะครับปลาทูแม่กลองนะครับทอดอย่างเหลืองอร่อยน่าทานครับเพื่อนๆครับอ่านี่ครับ เรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมทานผักเยอะๆนะครับอ่านี่ครับ เพื่อนๆจะเอาเป็นไข่ไก่ก็ได้นะครับอ่านะครับแล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆครับ อ่าก็วิธีการจัดนะครับจัดให้น่าทานจัดให้ ดูน่าอร่อยนะครับนี่ครับ อ่าผักก็นิ่มนะครับแล้วก็ส่วนแครอทก็นิ่มแล้วก็มีความหวานนะครับผม นี่ครับน่าทานจริงๆครับมาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับอ่าถ้าชอบความเปรี้ยวของน้ำพริกก็เอาเอาเอาน้ำพริกปัดคลุกข้าวแล้วก็บีบมะนาวนิดหน่อยในจานข้าวนะครับอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าก็บอกเคล็ดลับนะครับการต้มผัก อ่าการต้มไข่นะครับแล้วก็ พิกัดร้านน้ำพริกอร่อยให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วนะครับ อ่าผ่านไปมาก็อย่าลืมนะครับแวะตลาดมีนบุรีตอนเย็นนะครับจะเจอน้ำพริกเจ้าอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมีทั้งผักสดและผักต้มนะครับในจานเดียวนะครับ นี่ครับอ่าแล้วก็เอาช้อนกลางนะครับช้อนเล็กๆตักน้ำพริกมาใส่จานนะครับคลุกข้าวร้อนๆอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมนี่ครับปลาทูน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่ครับอ่าวิธีการต้มวิธีการ จัดจานนะครับแล้วแต่ตามสไตล์ของแต่ละท่านนะครับเพื่อให้ทุกคนได้อิ่มเอมกับรสชาติของอาหารนะครับผมแล้วก็แตงกวาด้วยนะครับผักสดนะครับผม นี่ครับอ่าข้าวร้อนๆนะครับผม อ่านะครับเคล็ดลับง่ายๆของการต้มไข่และการทอดปลาการต้มผักนะครับผม ครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับผม ครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับสวัสดีครับ